ทดสอบทางห้องเสียห้องใดพวกนี้ก็ตัวนี้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับพอดีเลยนะครับ ในช่วงเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันสมเด็จพระเทพได้เสด็จไปพัก ไปที่หาดใหญ่นะครับพอดีไอ้สงขลาเราเนี่ยก็มีกับไอ้พระราชวังอยู่ด้วยนะครับอยู่ที่คลองหอยโข่งนะครับผมคนหนึ่งก็ได้โชคดีนะครับได้เข้าไปทำสบู่นมแพะแล้วก็มะละกอ ถวายพระองค์ด้วยนะครับหนึ่งอย่างก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คืออะไรครับไอศกรีมนมแพะนะครับ
แล้วสีเข้มๆอะไรคะสีเข้มๆสีเข้มๆที่ก้อนสบู่สีเข้มจากอะไรคะ
ต้องไปทำถวายพระองค์ สบู่สีเข้มตัวนี้ทำมาจากน้ำหมักนะครับ น้ำหมักจากมังคุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราที่คลองแหเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการสิ่งแวดล้อมใช่ ทั้ง 100% เลยเพราะว่าในคลองของเราเนี่ยน้ำมันเสียนะครับน้ำเสียเมื่อก่อนเนี่ยอยู่แค่ในวัดเนี่ยจะนั่งไม่ได้นะครับที่อาจารย์ไปกันนะครับแต่เดี๋ยวนี้สามารถที่ว่าลงไปขายของในเรือนะครับเดินริมคลองได้ นะครับ อะไรอีกแล้วผมก็ลืม <laughs> นะครับ ลืมก็จบครับได้ครับ อาจารย์มีอะไรถามไหมครับ นะครับวันนี้
เข้าใจดีแล้ว
ครับสบู่
วันนี้
อันนี้ขายเป็นจำหน่ายทั่วไปไม่ได้จำหน่ายทั่วไปใช่ไหมคะ
ทั้งหมด
ขายตรงต้องสั่งซื้อ
ขายตรงครับเพราะว่าเวลาขายเนี่ยจะโทรศัพท์มาสั่งกันนะครับอย่างผู้ว่าพัทลุง
คราวที่แล้วไปแล้วไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อ
คราวที่แล้วเราเอาไปตั้งบนพิพิธภัณฑ์ก็คือ
<laughs>
ไม่ได้ขายวันนั้นแจกอย่างเดียวนะครับ อย่างท่านผู้ว่าพัทลุงแกไม่ยอมวันนั้นแกต้องได้ก่อนแกได้ไป4 ก้อน
แต่วันนี้
<laughs> นะครับ
ลด 50%
วันนี้
ลด 50%
50% ไม่ลดครับ แจกฟรีครับ <laughs> นะครับ
ไม่ได้
เราซื้อค่ะซื้อค่ะ
อันนี้ก็จะอยู่ที่อาจารย์วิษณุและก็อาจารย์สุวินิตนะครับเดี๋ยวพอดีผมก็มีมามันไม่มากนะครับไม่มากเล็กๆน้อยๆ
ป่าที่ถามเรื่องว่าขายทั่วไปไหมเนี่ยเพราะว่าหีบห่อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเผื่อจะขาย จะวางขายหรือจะอะไรเนี่ยนะคะ คนเขาดูแล้วก็อีกอย่างคือต้องบอกคุณภาพของสิ่งนั้นด้วยว่าอันนี้ จะประกอบด้วยอะไรอาจจะประกอบด้วยอะไรมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ อย่างมะละกอนะครับ ในที่นี้ถ้าใครที่ว่าหน้าเป็นสิวเยอะนะครับ
เนี่ยอันนี้ค่ะ
อันนี้หน้าเป็นสิวเยอะเนี่ยผมรับรองนะครับภายในไม่เกิน5
ว่าคุณภาพ
วันจะเห็นผลเลย นะครับภายใน5 วันใครหน้าสิวเยอะก็ออกมารับได้เลยครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะนอกจากการทำหีบห่อบรรจุสวยงามแล้วจะต้องมีที่บอกคุณภาพอันนี้ใช้สำหรับ ในทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อย่าง มะละกอนะครับอย่างมังคุดอะไรพวกนี้เราจะมีสรรพคุณอยู่ในทั้งหมดแล้วนะครับ
อันนี้ก็ ผมก็ยืนยันได้นะครับ ได้เอาสบู่มังคุดของท่านอุดมเนี่ยไปใช้ แล้วก็รู้สึกว่าผิวเรามันดีขึ้น คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเริ่มมีตุ่มปูดมันขึ้น นะครับ พอใช้สบู่นี้ไปสักพักหนึ่งมันหายไป นะครับ ก็คิดว่าได้ผล แต่ว่ามีข้อเสนอแนะอยู่สักนิดหนึ่ง
ไม่ได้ขายครับอ๋อถ้าเป็นที่ขายก็อยู่ก้อนนี้500 บาทครับแต่ก้อนเล็กนี่ก็3 ก้อนร้อยนะครับ
คอมเมนต์ยังไม่จบครับ
อันนี้มะละกอครับอาจารย์
ท่าน
มาเก็ตอยู่
คอมเมนต์ยังไม่จบ
อุดม สบู่สำหรับถูตัวเนี่ย ผมคิดว่าควรจะต้องทำให้ก้อนใหญ่หน่อย เพราะว่ามันหมดเร็ว
อ๋อครับ
มันหมดเร็ว
ครับ
ให้ก้อนใหญ่ขึ้นอีกสักนิดนึง
ครับ
นะครับ
สาเหตุนะครับสาเหตุที่ว่าสบู่ตัวนี้ละลายเร็วนะครับเพราะหนึ่งเราไม่ได้ใช้เคมีในสารตัวที่ว่าจะจับแข็งนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ประชาชนทั่วไปหรือว่าคนโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะแพ้สารเคมีอะไรพวกนี้ครับก็เลย ไม่ได้ใช้ สารเคมีเลยนะครับตัวนี้จริงๆแล้วเราจะมีอะไรน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นน้ำผึ้งรวงนะครับแล้วก็มีขมิ้นชัน ก็
น้ำหอมดอกมะลิ
น้ำหอมเนี่ยเราจะใช้ดอกไม้ที่อยู่ตามในวัดหรือตามบ้านที่เก็บได้ครับ
ถ้าเป็นสบู่ล้างหน้าเนี่ยก้อนเล็กก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นสบู่ถูตัวควรจะใหญ่สักหน่อย
อ๋อครับ ครับแต่ถ้ามีน้อยแบบนี้คนละก้อนก็ให้ใช้ล้างหน้าอย่างเดียว
ตัวนี้ใช้ส่วนไหนของร่างกายที่ทำมาเนี่ย
ใช้หมดได้หมดเลยครับทั้งร่างกายเลยแต่ถ้าครับแต่ถ้ามีเหลือหนึ่งก้อนแบบนี้ก็ให้ใช้ล้างหน้าอย่างเดียวนะครับล้างหน้าอย่างเดียว
อ๋อก้อนเดียวใช้
อ๋อ
โอ้ซื้อสดเลย
มาครั้งนี้ก็คือ เอามาให้อาจารย์หรือว่าสมาชิกได้ทดลองใช้นะครับ ไม่เป็นไรครับ
ซื้อหน้างานเลย
ก็เป็นราคาพิเศษ
ไม่เอาครับอาจารย์ไม่
โอ้
คือ
เอา
ของฟรีไม่มีในโลกนะครับเดี๋ยว
ครับ
โอเค
เราจะต้อง อุดหนุน ต่อ
โอเค โอเค
ครับผมให้กับศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชฝั่งคลองนะครับนี่ขนาดแค่สบู่
ของแห ของแหครับ
ของแท้ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านงงนะครับ เพราะได้กลิ่นสบู่หลายรสนะครับ มีกลิ่นสบู่หลายอย่างแล้วก็เมื่อกี้ถามแล้วนะครับว่าก้อนเดียวเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะ
อย่างก้อนนี้นะครับ
ไม่ต้อง
กลิ่นก็จะเป็นกระดังงานะครับ แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นนะครับใช้ดอกกระดังงาสดๆเลยนะครับ
ครับ ต้องเอาไปลนไฟไหมครับ
ไม่ต้องหล่นครับ
ไม่ต้องลนไฟครับ
โอเคเดี๋ยวตั้งไว้ก่อน
อาจารย์บริหารได้เลยครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวท่านเอาไปที่นั่งท่านดีกว่าครับแล้วก็บริหารจัดการตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีร้านอื่นมาอีกครับมีเจ้าอื่นมาได้พื้นที่ตอนนี้เป็นทำเลทองนะครับเป็นทำเลทองครับ
ครับเดี๋ยว
ท่านใส่ไว้ในนี้ครับ
กล้องเอาสบู่ครับ
เดี๋ยวท่านเอาไปตรงนู้นครับปิดกิจการ
เดี๋ยว